บุญทั้งหลายที่ได้สัมผัสก็ดีอธิษฐาน บุญกุศลได้เกิดขึ้นมาแล้วก็ตามแล้ว อยากให้โยมทั้งหลายได้ระลึกถึงบุญนี้เพื่อให้เกิดปิติแห่งบุญ ด้วยอำนาจแห่งปิตินี้แล ย่อมทำให้ใจเข้าถึงความสุข เข้าถึงความสงบได้ ดังนั้นฉะนั้นไม่มีอะไรมากนะ เอาขอโมทนาสาธุทุกบุญกุศลความดีทั้งหลาย นะที่พวกโยมได้มี การเสียสละไม่ว่าจะเป็นอัดเบี้ยเงินทอง ทรัพย์สิน วัตถุอันเป็นทองคำของที่มีค่าทั้งหลาย ที่นำมาร่วมอธิษฐานหล่อหลอมไม่ว่าจะเป็นการร่วมหล่อพระเศียรท่านสมเด็จโตก็ดี หรือองค์พระปฏิมากรพระทองคำให้เกิดเป็นองค์แล้ว นี่แหละ แสดงว่าใจเรานี้ได้เข้าถึงในกระแสพระรัตนตรัย จากนี้สืบไป ผู้ที่มีส่วนร่วม จะหาว่าดวงจิตนี้จะไปตกในอบายภูมิสี่นี้ จะไม่มีอีกต่อไป แต่ว่าอำนาจด้วยอำนาจด้วยเศษกรรมทั้งหลาย ที่ยังต้องติดมา ย่อมทำให้เกิดความทุกข์ร้อนใจทุกข์ร้อนกายเป็นของธรรมดา จะมีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พ้น และเป็นอิสระอย่างถาวร ก็คือการลงมือประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงศีล สมาธิและปัญญาญาณอันประเสริฐ นั่นก็คือการได้มาเจริญกรรมฐานบ้าง การได้มารักษาศีลอุโบสถบ้าง การได้มาเจริญในธรรมตรึกตรองในธรรมเจริญวิปัสสนาญาณ อย่างนี้แลย่อมให้เขาถึงการบรรลุถึงบรรลุธรรมคุณงามความดีได้ นะแต่การจะใช้ชีวิตด้วยความเป็นมนุษย์นั้น นะ มันมีความยากลำบากนัก เพราะเหตุว่าโลกมนุษย์นี้นะมีทั้งภัยแห่งธรรมชาติ นะภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ นะภัยจากวิบัติของมนุษย์ด้วยกันเอง ที่มีความเหลื่อมล้ำแห่งศีลที่จะมาเบียดเบียน ดังแล้ว บุคคลที่จะอยู่รอดปลอดภัยในยุคนะแห่งกึ่งพุทธกาลนี้ ก็คือการเจริญมาอาศัยในร่มโพธิ์สีใหญ่ คือเจริญศีลสมาธิและปัญญา อย่างนั้นหากว่ามนุษย์ผู้ใด เราดวงจิตวิญญาณใด ที่ได้มีโอกาสมีบุญวาสนาก็ท่านสมเด็จโต ได้มาขึ้นเรือธรรมพรหมรังสีณที่แห่งเมืองนี้แล้ว ท่านก็ขอโมทนาด้วยทุกประการ แล้วก็ขอยินดี นะ ที่จะให้มาสร้างกุศลบารมีจนกว่าจะข้ามข้าวผ่านภัยแห่งวัฏฏะสงสารนี้ นะฉันก็ขอโมทนาสาธุทุกดวงจิตดวงวิญญาณแม้แต่โยมเองนะที่เป็นสะพานช่วยเหลือ นะจิตวิญญาณทั้งหลาย นั่นคือการตอบแทนในปรมชนวีรชนและแผ่นดินทั้งหลาย ที่เรียกการเป็นการชำระหนี้แผ่นดิน หนี้สงฆ์ นะการไถ่ถอนคำสาปตราตรึงมนตราทั้งหลาย เมื่อเราได้มีโอกาส นะได้มาขึ้นเรือพระโพธิสัตว์สามล่มโพสีใหญ่แล้ว นะถ้าเราตั้งใจบำเพ็ญจริงแก้ไข นะที่เรานั้นจะสามารถตัดสัญญชน์ในวิบากกรรมทั้งหลายทั้งปวงได้นั่นแหละ ย่อมให้เข้าถึงพลานิสงส์ นะในการหล่อหลอมพระทองคำในครั้งนี้ อานิสงส์พลานิสงส์อันสำคัญนะโดยตรงในการหล่อหลอมองค์พระทองคำ นะพระพุทธญาณธรรมมงคลรัศมีโชติองค์นี้สามารถสิ้นกองทุกข์อาสวะกิเลส อุปาทานในขันธ์ห้านี้ได้นั่นคือการเข้าสภาวะนิพพาน นะในปัจจุบันชาติก็ดีหรือเข้าสู่ยุคของพระศรีเมตไตรก็ดี ดังนั้น เมื่อพวกโยมทั้งหลายมีศรัทธาณที่แห่งนี้ หรือชื่อว่าเป็นผู้ปลูกเนื้อนาบุญ ปลูกต้นศีลสมาธิปัญญาให้เกิดแล้ว ฉันก็ขอฝากสถานที่วันนี้ให้พวกโยมทั้งหลายช่วยมาดูแลนะรดน้ำพรวนดินต้นศีลสมาธิปัญญาที่พวกโยมทั้งหลายได้อธิษฐานจิตปลูกมันลงไปแล้วต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นร่มโงร่มโพร่มใสให้กับสรรพสัตว์ดวงจิตวิญญาณลูกหลานบรรพชนนี่แหละเป็นของสิ่งที่ไม่มีวันตาย และนี่แหละจิตของพวกโยมก็จะไม่มีวันตายจะเป็นอานิสงส์ความดีสืบไปในภายภาคหน้านาตราบนานเท่านานเท่านานฉันขอโมทนาสาธุ